เพราะงั้นเราโยนเข้าเพลงสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
นะฮะเพลงสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับมอบไปกับทุกท่านนะครับกับเพลงขอบคุณแฟนเพลงครับ ส่งท้ายกันในค่ำคืนนี้นะครับบทเพลงหวานๆซึ้งนะครับ ขอบคุณแฟนเพลงครับ ให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน
ไรอัลกาจบัณฑิตครับ
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งรีบลุกไปไหน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเซลฟี่กันก่อน
ครับเซลฟี่กันนิดนึง
ฟี่ ไปเซลล์ทำไมฝี โอ้แย่งเดี๋ยวเซลฟี่นิดนึง
มา มา
จัดสวยๆนะครับถือว่าเก็บเป็นภาพความประทับใจ หนูหันได้ไหมลูกไม่ได้แล้วจัดท่านิดนึง เดี๋ยวจัด
อ๋อได้ครับ
โอเคนี่ไรอัลหรือเซเลอร์มูน มีคาถาวิเศษด้วย แล้วก็ขอเชิญคณะเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปข้างบนนะครับ
ผม
บนเวทีนะ ตอนนี้ขออนุญาตเซลฟี่กับด้านล่างก่อนนะครับผม
1 2 3
ชูมือครับ
อีกสักทีครับ1 2 3เย้
ข้าวโต้
ข้าวต้มจานกบ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ ถ่ายรูปกับคณะเจ้าภาพนิดนึงนะครับเชิญครับรบกวน
ครับตอนนี้กลับเรียนเชิญครอบครัวฟักแฟงนะครับ ท่านที่จะถ่ายรูปกับน้องไรอันเชิญบนเวทีเลยนะครับเชิญครับ ขอแสงนิดนึงครับพี่ ขอไฟเคลียร์นิดนึงครับ แสงโสมว่าเอามาทำไม เดี๋ยวก็เมากันตาย
แสงสว่างเดี๋ยวจานกบก็เดินไม่ตรงอีกอ่ะ
เนี่ย
เล่นใครไม่เล่นอะโยนจานกบคนเดียวแล้วนะ
ประกบเลยนะฮะซ้ายขวานะใครจะกอดข้างไหนเอาเลยฮะตอนนี้ครับ เป็นคณะเจ้าภาพที่ใจดีแล้วก็ใจบุญมากนะครับ นะฮะ นอกจากจากการบวชพระแล้วก็ยัง เป็นเจ้าภาพที่สวยด้วยยอมรับครับผม จะชมอย่างอื่นไม่ได้เลย ปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวไม่ได้ค่าตัว อย่าง เอาถ่ายรูปนะครับ นับ1 2 3ตากล้องยิ้มนะจ๊ะ
ไม่ถึงผมยิ้ม
อ๋อเหรอโอเค ขอบคุณมากดีไม่ปล่อยลอยเนี่ย
รักกันเนี่ย
ใช่ได้
อันหนึ่งสองสาม
ครับผม
ดีนะจันกดคีย์ถูก
ได้แล้ว
ใคร
ใคร
เหยียบเท้าใครป่ะครับ
ไม่กดอะไรเยียบอะไรเดินไม่ดูกันเลย
หนึ่งสองสาม
แล้วช่วงกำลังเงียบด้วย เอาสลั่นวัด
เดี๋ยวเนนก็ตื่นหมด ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณคณะเจ้าภาพด้วยนะครับ
จ้าได้จ้ะ
ครับ
ดูทุกวันเลยครับ
ครับผม
ได้ครับเชิญเลย
ครับผมเรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวแต่กล้องยกพี่ขึ้นมาข้างบนสิ
อ๋อตากล้องยังไม่ได้ถ่ายอ๋อ ก็ช่วงนี้ขออนุญาตให้คณะเจ้าภาพได้เก็บภาพความประทับใจเพราะว่าท่านเจ้าภาพบอกว่าวันนี้อยากจะให้น้องไรอันนะครับมาสร้างความบันเทิงหรือว่าให้กับคุณแม่ด้วยนะครับให้คุณแม่อมพรด้วย
ใช่ครับผม
นะครับซึ่งผู้ล่วงลับไปนะครับ ครอบครัวฟักแฟงก็เลยจัดงานทำบุญด้วยแล้วก็บวชพระด้วยรวมไปถึงให้น้องไรอันมาสร้างความบันเทิงกับทุกท่านได้ฟรีๆกันนะฮะดูฟรีๆเลย นะครับ คนสวยจะเดินช้านิดนึงครับเพราะว่า
เวลาไปเอาแล้วคนมันลุมเดี๋ยวมัน น่าเกลียดเลยแหละ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับพบกับพวกเรา APK ได้วันที่ 6 เมษายนที่วัดบางรักนะฮะบางรักพัฒนาใช่ไหม บางรักใหญ่ใช่ไหมบางรักใหญ่นะครับ ครับผมแล้วก็ฝากคณะเจ้าภาพทุกท่านนะฮะจ้างไรอันยังไงต้องการ back สเตเอา back ทีมงาน back ก็บอกด้วยนะ
ได้เลย ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็ใครเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าใครว่างนะครับผมไปสุพรรณบุรี นะฮะไม่ไกลไม่ไกลเจอกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ
เสียงปรบมือให้กับน้องไรอันกาจบัณฑิต ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้คุณพ่อนะคุณพ่อ นะครับผมขอบคุณน้องไรอันด้วยนะครับ ครับผม ครับผม <coughs> ข้าวต้ม
อะไรนะ เสียงแอมเป็นยังไงวะ
<coughs> ข้าวต้ม <coughs> โอ้ยน่ารักจริงๆเลย 4,500
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
จะได้รูปไปบอกเมียถูก
นักดนตรียังไม่ได้ถ่ายรูปเลย นี่
ไปทางไหนไปนี่
นี่
200 อ่ะ
แล้ว ดูดิ
เดี๋ยวนี้ไม่เลือกแล้วไง
เขาเรียกนักดนตรีคู่ขวัญเพื่ออยู่กับไรอันตั้งแต่สมัยแรกจนถึงสมัยที่200
มา200แล้วอ่ะแต่นี้ไม่เลือกแล้วอ่ะ
เหรอ
ไม่เลือกแล้ว
ไม่เหรอ
ไม่เลือกแล้ว
เอา
ขอแค่กลับบ้านดึกก็พอ
เหรอ เสียงปรบมือให้กับน้องไรอันครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับลูกขอบคุณครับช่วงนี้ก็คงไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมันให้คณะเจ้าภาพสักนิดหนึ่งโหตั้งแต่แล้ว กูจะช่วยโหก็ไม่ได้มึงตั้งคีย์ซะสูงเลย